มึงเด้อพี่น้องเอ้ยสิให้เบิ่งฝนตก พอบ่ายบ่ายมาฝนตกโลด อากาศอบอ้าวคักหลายนึกว่ามันสิหนาวบ่หนาว ฝนตกเบิ่งฟ้าร้องตึมต่ำตึมต่ำอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งฝนตกพู้นน่ะ ว่างหั้นฟ้าร้องแรงหลายป้าเดือนก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะหัวแต่ถ่ายฝนใกล้สิเซาจักหน่อยแล้วเลยถ่ายไว้ อันนี้เป็นต้นเฟิร์นป้าเดือนเด้อค่ะเด้อ อันนั้นบ่แม่นมันยอดมันตายเด้อค่ะเด้อยอดมันต้องเป็นจั่งซี้เบิ่งซุมนั้นที่ป้าเดือนเคยให้เบิ่งที่ยอดมันไหม้ๆอันยอดมันฟื้นแล้วก็สิกลายเป็นสีเขียวบัดนี้ มันสิเป็นจั่งซั้นล่ะ เฟิร์นน่ารักน่ารักพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ อันเห็นยอดจั่งซี้บ่แม่นมันตายเด้พี่น้อง เดี๋ยวมันก็เป็นเขียวๆฟื้นขึ้นมาคือเก่า นี่ เบิ่ง นกบิน ตากสายฝน นี่มันบ่ตายเด้อพี่น้องเอ้ย ที่ป้าเดือนถ่ายให้เบิ่งพู้นทางพู้น เห็นบ่ ยอดมันสิสีเขียวมาจั่งซี้ล่ะ มันก็เริ่มสิเปลี่ยนใบเป็นสีเขียว มันเป็นเฟิร์น เฟิร์นแปลกๆแต่ก็จริงเรื่องจริงเนาะค่ะเนาะ ผู้ลางคนว่าอ้าวคือยังยอดคือตายแล้วบ่แม่นเดะ มันบ่ตายพี่น้อง มันก็ ฟื้นขึ้นมาเป็นสีเขียวคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ฝนตกป้าเดือนให้เบิ่งฝน ฝนตกแรงๆบัดนี้เซาแล้วฝน อากาศ เบิ่งบักหุ่งงามงามพี่น้องเอ้ยต้นบักหุ่ง อันนี้ดอกกุหลาบสี เหลืองก็บ่สีออกซีดๆเนาะค่ะเนาะจักว่ากุหลาบพันธุ์หยังบุป้าเดือนก็บ่รู้คือกัน เบิ่งแต่ว่าดอกเขางามงาม อันนี้ดอกตูมเขา อันนี้ดอกบานเขาเนาะค่ะเนาะ ต้นนี้ได้สามดอกแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งดอกกุหลาบงามงามอันนี้กุหลาบหยังบุ อัน สีเหลืองก็บ่สีเหลืองเขาเอิ้นสีหยังน้อนี่เนาะสีเหลืองอ่อนซะเนาะ เพราะว่าป้าเดือนก็บ่รู้จักคือกัน อันนี้กำลังตูมพูอยู่นี่นี่กำลังตูมเนาะค่ะเนาะ ดอกกุหลาบ เบิ่งบักหุ่งมันเกิดมา แต่ว่าบ่ทันได้ติดดอกอยู่ มันเกิดอยู่ในเข่งขยะก็เลยปล่อยเลยเนาะค่ะเนาะเบิ่งแหน่ ป้าเดือนสิให้เบิ่งเด้อเขาโผล่มาจากเข่งขยะ เบิ่ง เขาโผล่ออกมาก็เลยปล่อยเขาเลยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเขาก็ยังใหญ่อยู่เขาบ่ตายมีอยู่สองต้นโผล่คนละข้างเนาะค่ะเนาะ น่ะโผล่มาสามต้น ต้นหนึ่งก็งอๆหยิกๆไปทางพู้นน่ะ เบิ่งเด้อว่าเขาสิได้กินหน่วยบ่ อันนี้ต้นสาคูป้าเดือน ต้นสาคูเนาะค่ะเนาะ นี่ต้นสาคู เบิ่งอันเขาโผล่อันนั่นออกมา โผล่แขนงออกมาจากอันดินเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเขาโผล่แขนงออกมาจากดิน ต้นสาคูป้าเดือน ป้าเดือนว่าสิขยายใหม่ ยังบ่ทันขยายอยู่ เอาไว้ถ้าไปขยายทีเดียวตอนไปบ้านเนาะค่ะเนาะ ตอนไปบ้านเอาไปขยายทีเดียว เบิ่งป้าเดือนสิให้เบิ่งอากาศ พี่น้องเอ้ย เบิ่งนะ พุ้น ฟ้าแหล่ๆ อยู่ ฝนสิตกมาอีกอยู่ เบิ่ง พุ้น ฟ้ามืดอึมครึมมาอีกแล้ว ฝนสิตกมาอีกอยู่นี่ เสียงนกกาเหว่าฮ้องม่วนม่วน ขนาดยามนี้ยามบ่ายเนาะ ฝนยังตกอยู่ เบิ่งดอกอัน ดอกชบาป้าเดือน ป้าเดือนนั่น เพิ่นให้ป้าเดือนมาเนาะค่ะเนาะ ชบาพันธุ์หยังบุ ป้าเดือนก็บ่ฮู้จักคือกัน อันเวลาเขาออกมาเขาบ่ใค่บานแหมพี่น้อง เขาออกมาแล้วก็เป็นซุบรูปจั่งซี้ แล้วก็ไปเลยเด้นี่ เห็นบ่ เขาออกมา เขาสิเป็นจั่งซี้ แล้วบ่บานให้ป้าเดือน บ่บานแล้วก็นั่นไปเลย เบิ่งนะ เป็นหุบๆ เนาะ อุ้ย ต้นอันนี้ป้าเดือนก็งามคักพุ้น นี่แหม ป้าเดือนยังบ่ทันได้เปลี่ยนกระถางใหม่อยู่ เบิ่งดูเขาอยากออกดอกงามงาม อันนี้คันเฮาเอาไปปลูกไว้เป็นแปลงงามงามเด้พี่น้อง นี่ นี่จั่งซี้ล่ะ เขาบ่บานให้เด้ เขาสิเป็นจั่งซี้ ดอกชบาป้าเดือน นี่ ชบาพันธุ์อิหยังบุ ป้าเดือน บ้านฝรั่งให้ป้าเดือนมาเนาะ พันธุ์หยังบุ ป้าเดือนก็บ่ฮู้จัก อันนั้นยังค่อยต้นบ่ละ ต้นนั้นเขาเอิ้นต้นตะบองเพชรเนาะ ต้นตะบองเพชร อันนั้นต้นตะบองเพชรพี่น้อง เบิ่งนะ แต่ว่าบ่ทันออกดอกอยู่ของป้าเดือน เป็นหนามแต่ว่าบ่ออกดอก อันนี้ก็ต้นไม้อันด่างงามงามพี่น้องเอ้ย ถ้าถืกฝนขึ้นงามคักพุ้น เห็นบ่ ต้นนั้น พลูด่างก็ขึ้นเลื้อยไปเต็มเบิดแล้วพุ้นน่ะ ต้นพลูด่างเนาะค่ะเนาะ อันนี้เขาเอิ้นต้นสาวน้อยปะแป้ง นี่ต้นสาวน้อยปะแป้งงามงาม ต้นบักใหญ่เลยพุ้นน่ะ อยู่ทางพุ้นก็แฮ่งหลาย อันนี้ไม้ด่างสาวน้อยปะแป้งเนาะค่ะเนาะ เขาสิออกดอกบ่น้อเนาะ คือเป็นนั่น เป็นนั่นนี่ คือเป็นใบอันนั่นขึ้น เป็นคือสิออกดอกแท้ เบิ่งแหน่ งามงามเนาะ เบิ่งงามงามใบเขาพี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่ เอิ้นสาวน้อยปะแป้งหรืออิหยังนี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะเนาะค่ะเนาะ เบิ่งอันนี้งามงามพุ้นน่ะ เขาออกใบงามคักคือหยัง จักเอาต้นเอิ้นต้นอิหยังบ่นี่ ป้าเดือนก็บ่ฮู้คือกันเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็สิให้จบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณมาให้กำลังใจป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆ ให้กินบ่บกจกบ่ลง ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทำมาหากินเนาะค่ะเนาะ เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พร้าเล่มงาม ขอบคุณทั่วโลกเด้อค่ะเด้อ Thank you you so much ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดรู้จักว่าต้นอิหยังก็คอมเมนต์มาเด้อค่ะเด้อ หวัดดีค่ะ